เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับก็วันนี้นะฮะอยู่กับผมอดข้าวเพื่อเกมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะฮะไปสุ่มกระเป๋าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในวันนี้เลยนะครับ เป็นกระเป๋านะครับผมแบบโอ้โหแบบ มันเหมือนแบบว่าเป็นแบบพวกปีกมังกรติดอยู่ข้างหลังอะทุกคนปีกอสูรกายนะครับเขาบอกว่าปีกของอสูรกายที่ครั้งหนึ่ง ทั้งโลกเคยอยู่ภายใต้ เท้าของมันนะครับคือแบบดูดิมันวิบวับวิบวับอะเพจผมโคตรวิบวับหยอกหยอกคือแบบว่ามันเต้นได้ด้วยนะทุกคนคือแบบว่ามันขยับได้ด้วยนะไปเดี๋ยวเราจะลองสุ่มกันเลยนะฮะว่าผมจะหมดทั้งหมดกี่เพชรนะครับ ผมขอเอา กล่องสุ่มปืนนี้ออกแล้วกันเพราะว่าผมมีแล้วนะฮะแล้วก็นี่แหละคือผมมีครบเกือบหมดแล้วเลยทุกคน อันนี้ก็มีหมดแล้วอ่ะขาดแค่รถแล้วก็อันนี้นะคะไปเดี๋ยวเราลองกันเลยนะครับผมวันนี้ก็มาแบบมาเร็วเค็มเร็ว จัดไปครั้งแรกตะไบเทียนไขผ้าไหม นกแน่เลยนั่นไงนกฟีนิกซ์นกฟีนิกซ์ผมว่ามีเรียบร้อยแล้วก็เปิดไปเลยเอาเกลือไป ครั้งต่อไป49เพชรนะครับหมดตู้นี้น่าจะประมาณ 2,000 กว่าเพชรนะฮะอันนี้ก็มีถาวรแล้วเปิดไป จัดไปครั้งต่อไป99เพชรมาดูกันว่าผมจะหมดทั้งหมดกี่ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะหมดทั้งหมดกี่เพชรนะฮะไปผมครั้งต่อไป149เอ้ยถือว่าไม่แพงนะ149แล้วก็มา199นะครับผมแต่มันก็ยังแพงอยู่ดีอะทุกคน199ก็ หลายบาทอยู่นะ <laughs> เกือบ100 บาทอยู่นะโอเคไปครับผม เฮ้ย คือแบบว่า3อย่างที่เป็นของแรนะฮะผมคือแบบมันออกท้ายไว้ทุกคน โอเคครั้งต่อไป299กดไปเลย399ลดกับ กระเป๋า เฮ้ย กระเป๋าออกสุดท้ายจริงเหรอทุกคน หมดตู้ประมาณ1,800 เพชรป่ะทุกคนตอนที่ว่าผมเข้ามาตอนแรกผมมีเพชรอยู่ประมาณ 8,000 เพชรนะฮะ น่าจะประมาณ 1,800 เพชรนะฮะเดี๋ยวเราดูกันนะครับว่ากระเป๋าที่ผมได้มากับรถที่ผมได้มามันแบบ เฟี้ยวฟ้าวแค่ไหนอันนี้คือรถที่ผมได้มาใช่ไหมแล้วก็ นี่เป็นกระเป๋าที่ผมได้มาเมื่อกี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปทดลองกันนะครับในฟรีสไตล์นะครับแล้วก็ตอนนี้มีกิจกรรมสายฟรีอยู่นะครับก็อย่าลืมเข้าไปรับกันเนาะนี่มีกิจกรรม ทดลองตัวละครนะครับผมมีหมดแล้วแหละก็ใช้เผื่อทุกคนอันไหนก็ใช้เผื่อนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับผมทำไมเขาบอกว่ากิจกรรมยังไม่เริ่มมาทุกคน1ถึงอ๋อเขาบอกว่าผู้รอดชีวิตนะครับผมสามารถรับได้ตั้งแต่สามารถรับทดลองได้ตั้งแต่วันที่8ถึงวันที่9เท่านั้นนะครับนี่อ๋อผมก็ว่าทำไมกิจกรรมยังไม่ได้เริ่มนะครับก็ วันที่ 8 กับวันที่ 9 ถึงจะรับพวกตัวละครนี้ได้นะครับ ก็มีโจ โจตา เค แล้วก็สกายเลอร์เอล็อก แล้วก็โคโน่นะครับ ที่สามารถรับได้วันที่ 8 ถึงวันที่ 9 เท่านั้นนะครับแต่ว่า มันก็ยังไม่ให้ถาวรนะมันก็แค่แบบว่า3 วันให้ทดลองนะครับ 2 วันก็ รับ 8 กับ 9 ก็ได้เล่น 6 วันนะครับผมแล้วก็ วันที่ 8 อย่าลืมเลยนะครับ อย่าลืมมา login เลยนะฮะ login เขาก็จะให้กล่องสุ่มตัวละครถาวรมา 1 ตัวนะครับ วันที่ 8 login รับกล่องสุ่มตัวละครถาวรฟรี 1 ตัว ก็คือวันที่ 8 วันเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาหา โทเค็นด้วยนะครับ นี่โทเค็นแบบเป็นโทเค็นของ เคลลี่จำลองนะครับ สามารถนำมาแลกพวกแบบการ์ดแล้วก็อัพตัวละครเคลลี่กับไฮยาโตะได้นะครับ ก็อย่าลืมไปหากันนะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปทดลองไม่ใช่ทดลองดีกว่าทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราไปลองดูกระเป๋าในฟรีสไตล์นะครับว่ามันสามารถเต้นได้เหมือนหน้าล็อบบี้หรือเปล่า ไปลุยกันเลย โอเค ไป เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ ผมขออนุญาตเข้าฟรีสไตล์ก่อน ปกติเข้าฟรีสไตล์เวลานี้มันก็แป๊บเดียวนะก็แป๊บเดียวอยู่นะครับผมไปเดี๋ยวเราลองดูเลยนะฮะผมว่ามันจะขยับได้หรือเปล่า แต่เลเวล1ผมคิดว่าไม่น่าจะได้หรอกเพราะว่าในรูปมันก็ขยับไม่ได้นะ ไป โอเคนะครับผมเดี๋ยวดูกระเป๋าเลเวล1ก่อน เลเวล1ขยับไม่ได้นะครับผมนี่มันก็ขยับไม่ได้เนาะต่อไปเลเวล2นะฮะ เลเวล2ก็ขยับไม่ได้ว่ะทุกคนแต่ในรูปมันขยับได้นะ เลเวล3ขยับไม่ได้ทุกคนแต่ว่ามันจะแบบ มันดูใหญ่อะทุกคนแล้วก็มีเอฟเฟกต์แบบ เฟี้ยวฟ้าวอะแต่ว่ามันขยับไม่ได้นะมันไม่เหมือนแบบ <laughs> ที่เราเห็นหน้าล็อบบี้ที่มันขยับได้นะ โอเคเดี๋ยวผมจะออกไปลองรถ ให้ดูนะครับเวลานี้เขาก็เข้ามาทำอะไรไม่รู้แต่ว่าทุกคนดูกระเป๋าโคตรใหญ่เลยทุกคน ผมว่ามันใหญ่เกินไปนะกระเป๋าผมว่า <laughs> ถ้าเอามาใส่เท่ๆในฟรีสไตล์ก็ได้ครับแต่ว่าถ้าจะเอาแบบ ยังไงทุกคนถ้าไปใส่เล่นนะผมว่ามันบังตานะเอ้ยอ๋อมันขยับได้อยู่ตอนเรากระโดดมันจะบินอ๋อ เฮ้ย เฮ้ย สักพักหนึ่งนี่ก็บินได้แล้วเกม Free Fire ทุกคนจะโอ้โห สักพักหนึ่งผมว่าเกม Free Fire มันจะบินได้แล้วโอ้โหดูดิ เฮ้ยใครมาขอผม เพิ่มเพื่อนเนี่ย โอ้โหสักพักหนึ่งผมว่าเกม Free Fire จะบินได้แล้ว โอเค เฮ้ยดูดิ เดี๋ยวผมจะลองแบบโดดแบบสูงๆดูนะทุกคนว่ามันจะยังไงปั๊บปั๊บ เดี๋ยวเราลองโดดจากรถคันนี้ดู ว่ามันจะบินสูงหรือเปล่านะฮะผมว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะบินสูงแล้วปั๊บ อ๋อมันไม่บินสูงหรือว่ามันจะแบบบินแค่ตอนเรากระโดดเนี่ยเห็นปะ นี่อันนี้ก็จะเป็นรูปร่างลักษณะของรถนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเป็นคนนั่งก่อนมันจะได้รีวิวได้ด้วย อ๋อแต่ว่ามันไม่มีแสงวิบวับเนาะ เงี้ยโอ้โหเอฟเฟกต์อลังการเกินเกม Free Fire โอเคน่าจะประมาณเท่านี้แหละครับมันก็ไม่น่าจะมีอะไรหรอกเห็นปะ เป็นแบบเอฟเฟกต์วิบวับวิบวับนะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ไปผมบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวมีคลิปอะไรใหม่ๆหรือว่าสุ่มของอะไรเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามกันนะครับไปผมบ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับผม